ประกันสังคมมาตรา 40 จ่ายเงินสมทบ 3 ทางเลือก สิทธิประโยชน์ต่างกันอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ Rungfa พาเที่ยวมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตรวจสอบเกี่ยวกับมาตรา 40 นะคะว่ามี 3 ทางเลือก รับความคุ้มครองสิทธิ ผลประโยชน์ต่างกันอย่างไรนะคะ สรุปให้เข้าใจง่ายๆนะคะ Update แบบครบจบที่เดียวในที่นี้นะคะ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2564 นะคะ เวลา ตี 2:30 นะคะ ประกันสังคมมาตรา 40 มี 3 ทางเลือก รับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ต่างกันอย่างไรนะคะ สรุปให้เข้าใจง่ายๆ Updateแบบครบจบในที่เดียวที่นี่เลยนะคะ เรามาดูประกันสังคมมาตรา 40 นะคะว่า ถูกกล่าวถึงอย่างมากเลยนะคะ จากมาตราการเยียวยานะคะนายจ้างและผู้ประกันตน ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตราของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวด 29 จังหวัดนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ นอกจากเพื่อรับสิทธิเยียวยา 5,000 บาท ตามมาตราเยียวยาโควิดล่าสุดแล้วนะคะ ผู้ประกันตนและประกันสังคมมาตรา 40 ยังได้รับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ ซึ่งมี 3 ทางเลือกคือทางเลือกที่ 1 คือจ่าย 70 บาทต่อเดือนนะคะ ทางเลือกที่ 2 คือจ่าย 100 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 3 คือจ่าย 300 บาทต่อเดือน ก่อนที่จะกล่าวถึงการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ช่องทางการสมัคร ความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์สิ่งหนึ่งที่ควรรู้คือคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ก็คือจะต้องมีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์นะคะ แรงงานอิสระหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทห้างร้านโรงงานในม.33 นะคะ ไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจม.39 ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ ผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยขึ้นต้นด้วยเลข 0 เลข 6 เลข 7 ยกเว้นขึ้นต้นด้วยเลข 000 นะคะ ผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะคะ ก็คือทางเลือกที่ 1 คือจ่าย 70 บาทต่อเดือน ผู้ประกันตนได้รับความคุ้มครองดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ 1. กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยรับค่าทดแทนขาดรายได้นะคะ ผู้ป่วยในนอนพักรักษาตัว 1 วันขึ้นไปนะคะ วันละ 300 บาท ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาลนะคะ มีใบรับรองแพทย์ให้หยุด 3 วันขึ้นไป ให้วันละ 200 บาท เงื่อนการรับสิทธิและผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกหยุดรวมกันไม่เกิน 30 วันต่อปีนะคะ ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาล หยุดไม่เกิน 2 วัน ปีละไม่เกิน 3 ครั้ง หรือว่าครั้งละ 50 บาทนะคะ กรณีทุพพลภาพนะคะ รับเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้รายเดือนขึ้นกับระยะเวลาส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนนะคะ 500 ถึง 1,000 บาทนะคะ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นระยะเวลา 15 ปี เสียชีวิตระหว่างทุรภาพได้รับค่าทำศพ 25,000 บาทนะคะ กรณีเสียชีวิตได้รับเงินค่าทำศพ ผู้จัดการศพได้รับค่าทำศพ 25,000 บาทนะคะ จ่ายเงินสมทบครบ 60 เดือนก่อนเสียชีวิตนะคะ ได้รับเงินเพิ่ม 8,000 บาท ชราภาพได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผล สะสมบำนาญชราภาพ เงินออมนะคะ จากเงินสมทบเดือนละ ได้รับเมื่อครบอายุ 60 ปี และสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ไม่คุ้มครองนะคะ จ่ายเงินสมทบครบ 180 วันรับเงินเพิ่มไม่คุ้มครอง ผู้ประกันตนจ่ายเงินออมเพิ่มได้ไม่เกินเดือนละ ไม่คุ้มครองนะคะ กรณีสงเคราะห์บุตรได้รับรายเดือน ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์นะคะ จ่ายเงินสมทบ 24 ใน 36 เดือนนะคะ ไม่คุ้มครอง ทางเลือกที่ 2 นะคะ จ่าย 100 บาทต่อเดือน ผู้ประกันตนได้รับความคุ้มครองดังต่อไปนี้นะคะ 1. กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยรับค่าทดแทนรายได้ ผู้ป่วยในนอนพักรักษาตัว 1 วันขึ้นไปวันละ 300 บาท ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาล มีใบรับรองแพทย์ให้หยุดงาน 3 วันขึ้นไปให้วันละ 200 บาทนะคะ เงื่อนการรับสิทธิผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก หยุดรวมกันไม่เกิน 30 วันต่อปี ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาล หยุดไม่เกิน 2 วัน ปีละไม่เกิน 3 ครั้ง ครั้งละ 50 บาทนะคะ 2. กรณีทุรภาพนะคะ รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้รายเดือนขึ้นกับระยะเวลาส่งเงินสมทบของผู้ประกันตน 500 ถึง 1,000 บาทนะคะ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นระยะเวลา 15 ปี เสียชีวิตระหว่างทุรภาพได้รับค่าทำศพ 25,000 บาทนะคะ 3. กรณีเสียชีวิตได้รับเงินค่าทำศพ ผู้จัดการศพได้รับค่าทำศพ 25,000 บาทนะคะ จ่ายเงินสมทบครบ 60 เดือนก่อนเสียชีวิตได้รับเงินเพิ่ม 8,000 บาท 4. กรณีชราภาพได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผล สะสมบำเหน็จชราภาพ เงินออมนะคะ จากเงินสมทบเดือนละได้รับเมื่อครบอายุ 60 ปี และสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ 50 บาท จ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนรับเงินเพิ่มไม่คุ้มครองนะคะ ผู้ประกันตนจ่ายเงินออมเพิ่มได้ ไม่เกินเดือนละ ออมเพิ่มได้ 1,000 บาทนะคะ 5. กรณีสงเคราะห์บุตรได้รายเดือน ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์จ่ายเงินสมทบ 24 ใน 36 เดือนไม่คุ้มครองนะคะ ส่วนทางเลือกที่ 3 นะคะ จ่าย 300 บาทต่อเดือน ผู้ประกันตนได้รับความคุ้มครองดังต่อไปนี้นะคะ 1 ก็คือกรณีประสบอุบัติเหตุอันตราย หรือเจ็บป่วยรับค่าทดแทนขาดรายได้ ผู้ป่วยในนอนพักรักษาตัว 1 วันขึ้นไปนะคะ วันละ 300 บาท ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาลใบรับรองแพทย์ให้หยุดงาน 3 วันขึ้นไปวันละ 200 บาท เงื่อนการรับสิทธิผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกหยุดรวมกันไม่เกิน 90 วันต่อปีนะคะ ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาลหยุดไม่เกิน 2 วัน ปีละไม่เกิน 3 ครั้งไม่คุ้มครองนะคะ กรณีทุพพลภาพนะคะ รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้รายเดือนขึ้นกับระยะเวลาส่งเงินสมทบของผู้ประกันตน 500 ถึง 1,000 บาทนะคะ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นระยะเวลาตลอดชีวิต เสียชีวิตระหว่างทุพภาพได้รับค่าทำศพ 50,000 บาทนะคะ กรณีเสียชีวิตได้รับเงินค่าทำศพผู้จัดการศพได้รับค่าทำศพ 50,000 บาท จ่ายเงินสมทบครบ 60 เดือนก่อนเสียชีวิตไม่คุ้มครองนะคะ กรณีชราภาพได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผล สะสมบำเหน็จการชราภาพนะคะ เงินออมนะคะ จากเงินสมทบเดือนละได้รับเมื่อครบอายุ 60 ปี และสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนประมาณ 150 บาทนะคะ จ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนรับเงินเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ ผู้ประกันตนจ่ายเงินออมเพิ่มได้ ไม่เกินเดือนละออมเพิ่มได้ 1,000 บาทนะคะ 5. กรณีสงเคราะห์บุตรได้รับรายเดือนนะคะ ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์นะคะ จ่ายเงินสมทบ 24 ใน 36 เดือนคนละ 200 บาท คราวละไม่เกิน 2 คนนะคะ ช่องทางสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นะคะ ก็คือผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะคะ หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะ Big C Super Center หรือ 7-Eleven นะคะ หลักฐานการสมัครคือใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะคะ ช่องทางในการจ่ายเงินสมทบคือสมัครชำระเงินผ่านช่องทางที่สะดวกได้แก่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven นะคะเคาน์เตอร์เทสโก้โลตัสเคาน์เตอร์บิ๊กซีเคาน์เตอร์เซนเพย์ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตร mobile application ShopeePay นะคะ หรือตู้บุญเติมนะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมทุกช่องทางนะคะ ลดเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 เหลือร้อยละ 60 เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 นะคะ ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยกำหนดหลักเกณฑ์นะคะ และอัตราการจ่ายเงินสมทบประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขแห่งสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนแห่งบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตน และมีผลบังคับใช้แล้วนะคะ โดยมี ใจความในการลดเงินสมทบระยะเวลา 6 เดือนในงวดเดือนสิงหาคม 2564 ถึงมกราคม 2565 นะคะ ให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในอัตราใหม่ 3 ทางเลือกดังต่อไปนี้นะคะ ทางเลือกที่ 1 คือให้ผู้ประกันตนซึ่งจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทน ในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายจากเดิมหรือ จ่ายในอัตรา 70 บาทต่อเดือน จ่ายอัตราใหม่เป็น 42 บาทต่อเดือนนะคะ ทางเลือกที่ 2 ให้ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายและกรณีชราภาพ จากเดิมจ่ายในอัตรา100 บาทต่อเดือนจ่ายใหม่ เป็น 60 บาทต่อเดือนนะคะ ทางเลือกที่ 3 นะคะ ให้ผู้ประกันตนซึ่งจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายชราภาพหรือกรณีสงเคราะห์บุตร จากเดิมนะคะจ่ายในอัตรา 300 บาทต่อเดือน จ่ายอัตราใหม่นะคะเป็น 110 บาทต่อเดือนนะคะ อย่าลืมมาจ่ายเงินสมทบกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ มีการลดด้วยนะคะ ลดอัตราการจ่ายด้วยนะคะสำนักงานประกันสังคมนะคะ ลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ตั้งแต่ 1 สิงหาคม 2564 ถึง 31 มกราคม 2565 นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำเรื่องจ่ายเงินประกันสังคมนะคะ มาตรา 40 นะคะ รีบมาจ่ายด่วนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีการอัตรานะค่าส่งเลยนะคะ ก็จะมี 3 ช่องทางนะคะ ก็อย่าลืมมาจ่ายกันด้วยนะ ถ้าเกิดท่านใดคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่างนี้ทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ